อยู่ดีก็มีไอ้จอสี่เหลี่ยมที่เขาเรียกว่าทีวีนะ แล้วก็มีคนเข้าไปอยู่ในทีวีนะแล้วคนนี่ก็ดูคนนะคนดูคนกันเองนะแล้ว ต้องมีอะไรอะโฆษณาอีกด้วยนะเอ๊ะทำไม
อย่าเปลี่ยนช่องอย่าเปลี่ยนช่อง
ดูโฆษณาก่อนดูโฆษณาก่อน
โอ้ เออ
ลักซ์พิเศษคอลเลกชันใหม่
ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ ว่าคุณแคร์
สบู่ครีมน้ำผึ้งสำหรับผิวมัน
คุณช่างรู้ใจฉัน
ช่วยล้างความมัน
นี่แหละค่ะสิ่งที่เข้าใจผิวใหม่อย่างแท้จริง
สบู่สามแบบเพื่อสามผิวพรรณแบบไหนจะเหมาะกับผิวคุณ
ใหม่เหรอคะ สบู่ครีมน้ำผึ้งของลักซ์พิเศษเท่านั้นค่ะ
เพลงนี้ถูกใจผู้หญิงอยู่แล้วตรงที่ใจเลย อืม
ใจ ว่าไม่มีวันถูกเธอทอดทิ้ง เพราะไม่เคยรักความจริงก็ควรแล้วที่ปวดหัวใจ
รู้เมื่อสายเพลงที่มาแรงเพลงที่ห้าจากชุดไม่ม้วนของใหม่เจริญปุระแกรมมี่ เอ็ม ที เอ สวยหรูซูซูกิคริสตัล
วันถูกเธอทอดทิ้ง
One two three four ถึงคราวดับเครื่องชน ชนโฆษณา
ฮอตติดดาว
ความงดงามทางโสตศิลป์ที่เราภูมิใจ
โอเล่สตรอเบอรี่โอเล่หวานฉ่ำหอมชื่นใจเพลิดเพลินถึงใจจริงๆโอเล่รสสตรอเบอรี่
บางอย่างผิวหน้าไม่ถนอมรักษาก็น่าเสียดาย พี เอส My Foam ใหม่ เอาใจใส่ผิวด้วยความนุ่มนวลอ่อนโยนต่อสภาพผิวที่บอบบางให้ผิวหน้านุ่ม สวยสะอาดสดใส พี เอส My Foam ใหม่ความนุ่มนวลใหม่สำหรับผิวบอบบางจาก พี เอส Foam ผู้รู้ซึ้งถึงผิวพรรณ
รสนิยมมีระดับ รีเจนซี่บรันดีไทย
ด้วยรูปลักษณ์ที่เหนือชั้นและความล้ำหน้าที่เร่าร้อนนิสสันเซนทราใหม่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Super Intake ความมั่นใจบนทางชีวิตที่คุณเท่านั้นเป็นผู้กำหนด นิสสันเซนทราสะท้อนความล้ำหน้าของคุณ
คุณลิขิต
หนีร้อนไปกับรสเย็นซ่าชุ่มคอของฮอลเมนโทลิปตัส เย็นซ่าชุ่มคอ
ยิงกันปัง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 ไงแล้วไงโอ้โห หอมดองเลยแล้วงี้ไงไปหอมดองก็ไม่เป็นไรต้องไปหอมซอยดีกว่าใช่ไหมทีนี้ไงก็ข้ามรั้วปุ๊บมาสองร้อยมีป่ะไม่มีอยู่บนหิ้งแล้วก็ไปกินไอติมไม่เข้าใจพูดทีไรไม่เข้าใจเรื่องทีงตัดเข้าโฆษณาเลยโฆษณาดีกว่า
แต่ละอย่างไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย
ยังคน ไม่มีสิทธิ์ ก็ผิดตั้งแต่วันที่เราเกิด เจ็บอย่างไรก็ทนไปเถิดจะเกิดอะไรก็ต้องทน
เอ๊ยยังไงกันเนี่ยกลายไปเป็นลำตัดเต็มถังแล้วนะครับแม่คุณผู้ชมดูเอาเอาเอาเดินกันเข้าไปไมโคร
กลิ่นส้มหวานสบายๆเมนทอสกลิ่นเลมอนเปรี้ยวพอดีพอดี
ถูกใจไหม
กรอบนอกนุ่มในเมนทอสเย็นใจได้ทุกรสชาติ
ที่ไหน เมื่อไร ยังไง ก็ได้ มีแบนฟอร์เมน โรออนกลิ่นเท่ๆเฉพาะผู้ชายเท่านี้ก็อยู่แล้ว
แบนฟอร์เมนความเชื่อมั่นในทุกวันของผู้ชาย
อันเนี้ยครูคงคิดถึงพวกเธอมากๆเลย
ครูครับวันหยุดนี้
เพื่อให้เธอคิดถึงครูบ้าง เอากันบ้านไปยี่สิบบท
ดูโกดินอมบรรเทาอาการเจ็บคอ โชสุความ
หมากหอมเยาวราชก่อนสิคะ
ทำไมแกหันมาแล้ววะก็ฉันหันตามแกไง
หันมาทางนี้ดีกว่าค่ะหมากหอมเยาวราชหอมปากหอมคอ
นิดนะสนุกกับเฟรชชี่เย็นสบายเย็นได้ดังใจ สบายได้ดังใจ เฟรชชี่เย็นสบายสนุกกับชีวิต
แป้งหอมเย็นเฟรชชี่
สบาย